ทุกคนวันนี้มาทำสปาเกตตี้ผัดขี้เมากินกัน เช้าที่แสนสดใสลุงก็ออกมาเก็บใบกระเพราสดใสได้แป๊บเดียวแหละเพราะแดดโคตรร้อนเลยไหนเปิดตู้เย็นหน่อยดีว่ามีโปรตีนอะไรบ้างโอ้มีเนื้อหมูของเอสเพียวซะด้วยเดี๋ยวเราจะทำสปาเกตตี้ผัดกะเพราหมูสับนะเราเลยเอาหมูสับนี่แหละมาก่อนเลยเอากระเทียมมาบุบุบุให้กระเทียมมันหอมบุไม่ได้กดแม่งเลยจากนั้นเราก็หั่นสับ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 กระเทียมให้มันเล็กๆนะครับขาดไม่ได้เลยก็คือพริกพริกขี้หนูสวนด้วยแล้วเราก็ตั้งน้ำเพื่อต้มเส้นสปาเกตตี้อ่าน้ำเดือดแล้วใส่เส้นไปเลยแซ่ต้มสักพักเดียวให้เส้นพอนิ่มแบบ al dente นะเราก็เอาเส้นมาคลุกกันน้ำมันมะกอกแล้วเตรียมรอไว้อ่าเตรียมผัดละอันนี้ของจริงแล้วใส่พริกกระเทียมลงไปผัดให้ช่ำๆกลิ่นหอมฟุ้งให้ข้างบ้านจามไปเลยใส่หมูสับโรลงไปแล้วปรุงรสแม่แค่นี้กลิ่นก็หอมฉุยเลยเพิ่มเติมด้วยน้ำปลาสองหยดนั่นพอแล้วผัดผัดผัดคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันให้หมูสุกนะหมูห้ามกินดิบตามด้วยเส้นลงไปเลยผัดให้เข้ากันสักแป๊บหนึ่งแล้วตามด้วยใบกะเพราใส่ไปจุกๆเลยเพราะปลูกเองผัดต่ออีกแป๊บเดียวก็พอไม่งั้นเดี๋ยวใบกะเพราสีไม่สวยเอาขึ้นได้แหละเสร็จแล้วสปาเกตตี้ผัดกะเพราตกแต่งซะหน่อยนี่เก๋กูกินแล้วนะครับ นะอืมอ่ะอืม อืมก็จะได้กิน